ที่เอ็นดูซ่อนสีดมา ตายแล้วใช่เนาะโรงพยาบาลสมุทรปราการเขาจัดงานวันแม่นี่โรงเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ พรุ่งนี้เป็นวันหยุด
ขึ้นค่อยๆนะจ๊ะ
ส
วางขา อยู่ตรงนู้นนะครับ สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรคะเนี่ยอันนี้รับฝากครรภ์ไหนอะคะสามีเนี่ย
มาฝากท้องค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ตาย คุณพยาบาลกลัวลูกจำหน้าคุณแม่ไม่ได้จังเลยค่ะ ค่ะ วันนี้จะมากเลยค่ะเพราะวันนี้โรงพยาบาลของเรานะคะ
ค่ะ
จัดงานวันแม่แล้วก็คุณแม่ก็มามีการฝากครรภ์ก็ต้องมีการถามประวัตินิดนึงนะคะ
จ้า
ค่ะ ก็ขอกระซิบลูกคนที่เท่าไหร่คะ
อ๋อตรงนี้เป็นความลับนะคะ
ความลับ
จ้า
ค่ะเอากระซิบค่ะ
อันนี้ สามีคนที่สี่ของหนูแล้วนะคะ
อ๋อแต่ว่าเป็นลูกคนแรกของสามีคนที่สี่
จ้า จ้าลูกคนแรกจ้า
ประวัติเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีการตรวจเต้านมนะคะ
ได้แก่นี้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งไม่มา ก็มีรางวัลชนะเลิศเลย
จะมีการตรวจเต้านมเพื่อว่าหัวนมของคุณแม่นี่มันพร้อมที่จะให้นมแก่ลูกได้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเชิญคุณแม่นั่งรอแป๊บหนึ่งนะคะ
จ้าจ้า
อุ้ยอย่าลวกอย่าลวกอุ้ยยังไม่รู้ยังไม่รู้ พี่วางคะ คุณแม่คะ
ค่ะ
ตกลงคนที่มาด้วยนี่ก็คือ
ผัวค่ะผัว
ขอตรวจเต้านมน้องงูให้น้องงู
ให้จากทันตแพทย์อะค่ะเอาไปให้วันละ1 หลอด ผสมกับน้ำส้ม แล้วก็ไปหาหลอดบ้าน
เพราะฉะนั้น พ่อนมไม่ต้องกังวลนะคะว่าของมีอายุได้แน่นอนไม่ต้องกังวลมีประโยชน์แน่นอนค่ะ ค่ะสุดท้ายนะคะ